บนโลกนี้มีอะไรตั้งเยอะแยะ ต้องมีคนคอยแนะและชี้นำ ต้องฝึกฝนค้นคว้าและจดจำ ได้ลองทำได้เรียนรู้กันหรือเปล่า ออกไปค้น ออกไปคว้า ออกไปหา โลกกว้างใหญ่ ออกไปเป็นนักผจญภัย หาคำตอบให้คำถาม สร้างความรู้จากความคิด เปลี่ยนชีวิตพัฒนาไป ร่วมสร้างสรรค์สร้างสังคมไทย ให้กลายเป็นสังคม วิทยาศาสตร์ ช่างคิด ช่างสังเกต
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับต่ายได้ในรายการช่างคิดช่างสังเกตค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าบ้านเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าบ้านหลังหนึ่งเนี่ยต้องอยู่กันไปเป็นสิบสิบปี หรือไม่นะก็ต้องอยู่กันไปถึงลูกถึงหลานเลยทีเดียวค่ะ ฉะนั้นความตั้งใจของเจ้าของบ้านเนี่ยนะก็ปรารถนาเหลือเกินที่จะให้คนอยู่เนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ฉะนั้นบ้านในปัจจุบันเนี่ยนะการที่จะอยู่ให้เย็นก็ต้องเปิดเครื่องปรับอากาศมากเลยนะคะ แล้วเวลาสิ้นเดือนเนี่ยก็เริ่มไม่เย็นแล้วค่ะ เริ่มร้อนขึ้นมาทีเดียวนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งทางออกแล้วนะคะ นั่นก็คือการสร้างบ้านประหยัดพลังงานนั่นเองค่ะ โดยการนำวิทยาศาสตร์มาปรับใช้ให้สอดคล้องกับธรรมชาตินะคะ อาจจะเริ่มต้นแต่โครงสร้างเลยก็ได้หรือไม่เนี่ยนะก็บ้านหลังไหนนะคะ ที่สร้างไว้แล้วก็มาปรับให้เกิดความสมดุลค่ะ แล้ววันนี้นะคะแต่จะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านประหยัดพลังงานกัน จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปชมกันค่ะ ไปด้วยกันไหมไปนะไปไปคุณผู้ชมคะตอนนี้ตายอยู่ที่อาคารอนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติค่ะ และตอนนี้ตายอยู่กับผอ.มนัสวีฮะกิมีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผอ.คะแต่อยากทราบว่าที่อาคารนี้เนี่ยมีการจัดแสดงอะไรบ้างคะ
ที่อาคารนี้เป็นมีการจัดแสดงทางด้านเทคโนโลยีการพลังงานในเรื่องของระบบอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็อาคารธุรกิจแล้วก็บ้านอยู่อาศัยครับ
แต่อยากไปดูแล้วผอ.พาไปดูได้ไหมคะ
ครับยินดีครับเชิญทางนี้เลยครับ
โอเค ไปค่ะ
คุณผู้ชมครับ ประเทศไทยมีความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าในปริมาณสูงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่มีแหล่งพลังงานอย่างจำกัด ซึ่งจากรายงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการใช้พลังงานไฟฟ้ารวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง โดยบ้านอยู่อาศัยมีการใช้พลังงานไฟฟ้ารวมถึง สามหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง เฉลี่ยแล้วคนเราใช้พลังงานไฟฟ้าประมาณปีละ สองพัน สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อคน ดังนั้นเราควรปรับตัวและเปลี่ยนการดำเนินชีวิตเพื่อช่วยลดการใช้พลังงาน โดยเริ่มตั้งแต่ที่อยู่อาศัย และนั่นจึงเป็นที่มาของการสร้างอาคารและบ้านประหยัดพลังงานครับ แต่ตอนนี้เราตามคุณต่ายไปดูตัวอย่างก่อนเลยครับ
คุณต่ายลองดูนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ สภาพโดยรอบของของบ้านนะฮะ
บ้านค่ะ
ถ้าเราเลือกพื้นผิว โดยรอบบ้านเนี่ยถ้าเป็นคอนกรีตเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าความร้อนที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรโดยทั่วไปเราก็เอาความสะดวกเข้าว่านะฮะในเรื่องของการดูแลแต่ว่ามันก็มีผลกระทบในเรื่องของความร้อนที่สะท้อนเข้าสู่บ้าน
อืม มัน มันร้อนตั้งแต่พื้นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วมันก็จะแบบว่าความร้อนนี้มันก็จะดันขึ้นมาสู่ตัวบ้าน
ครับ ถูกต้องครับแต่ถ้าเราปลูกปลูกหญ้าเป็นถมดินแล้วแล้วก็ปลูกหญ้าเนี่ยนะฮะจะทำให้ความร้อนเข้าสู่อาคารเนี่ย
อืม
น้อยลงไปนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วถ้าเรามีการปลูกต้นไม้ให้มากขึ้นมันก็ทำให้บ้านเราร่มรื่นแล้วก็เป็นการกรองอากาศความร้อนจากภายนอกที่เข้ามาเนี่ยถูกต้นไม้เนี่ยดูดซับความร้อนทำให้อากาศที่จะเข้าสู่บ้านเนี่ยเย็นลง
ค่ะ อืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เกี่ยวกับรอบๆบ้านนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
ใช่แล้วล่ะครับคุณต่าย การใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการออกแบบบ้านประหยัดพลังงานเลยนะครับ ซึ่งปัจจัยทางธรรมชาติสามารถช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี และยังช่วยลดอุณหภูมิของอากาศรอบๆบ้านได้อีกด้วย ตามออกมาสังเกตที่ต้นไม้กันก่อนนะครับ ต้นไม้จะช่วยให้ความร่มเย็น ช่วยกรองรังสีความร้อนจากแสงแดด ไม่ให้กระทบเข้าสู่ตัวบ้านได้โดยตรง ซึ่งการคายน้ำในการสังเคราะห์แสงของต้นไม้จะช่วยลดอุณหภูมิของอากาศครับโดยความเย็นจากต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้น เทียบได้กับความเย็นจากเครื่องปรับอากาศขนาดความเย็นหนึ่งตันเลยทีเดียว มาดูกันต่อที่พืชคลุมดินนะครับ พืชคลุมดินจะทำหน้าที่เป็นฉนวนกันความร้อนให้กับพื้นดิน และช่วยรักษาความเย็นในพื้นดินเอาไว้ ซึ่งความเย็นของดินก็สามารถถ่ายเทสู่พื้นบ้าน และช่วยลดอุณหภูมิภายในบ้านได้ยังไงล่ะครับ หรือบ้านไหนที่มีบริเวณมากพอที่จะสร้างสระน้ำไว้ ก็จะช่วยให้บ้านเย็นลงได้นะครับเห็นไหมล่ะครับว่าเพียงแค่เราออกแบบสภาพแวดล้อมรอบบ้านให้เหมาะสม ก็สามารถลดอุณหภูมิรอบๆบ้านของเราลงได้แล้วล่ะครับ
อันนี้เป็นส่วนของผนังบ้านนะฮะ อันนี้บ้านประหยัดพลังงาน concept ในการอนุรักษ์พลังงานเราก็จะมีการออกแบบคล้ายๆกับ ผนังของตู้เย็นนะฮะ
อื
เราจะเห็นได้ว่าในนี้จะมีมีหลายชั้นด้วยกันตั้งแต่ยิปซัมบอร์ดแล้วก็แผ่นโฟมแล้วก็แผ่นตะข่ายแล้วก็
ม
coating ผิวนอกสำหรับกันกันแดดกันฝนนะฮะ เพราะฉะนั้นบ้านที่ออกในแบบลักษณะนี้นะฮะ
อืม
มันก็จะมีเกิดการประหยัดพลังงานคล้ายๆกับตู้เย็นความร้อนจากภายนอกเข้าสู่อาคารก็จะเข้าได้น้อย เขาเรียกว่าผนัง อี ไอ เอฟ เอฟ
คุณผู้ชมครับ การที่ความร้อนจากภายนอกเข้าสู่อาคารได้น้อยลง นั่นก็เป็นเพราะว่าวัสดุที่ใช้เหล่านี้จะมีคุณสมบัติการนำความร้อนต่ำ แถมบางตัวก็กันความชื้นได้ดี วัสดุพวกนี้จึงเป็นเสมือนเกราะที่ป้องกันทั้งความร้อนและความชื้น ไม่ให้เข้าสู่ตัวบ้านนั่นเองครับ และบริเวณที่ควรมีการติดตั้งฉนวนก็ได้แก่ ส่วนผนัง หลังคา รวมทั้งส่วนพื้น เมื่อบ้านไม่ร้อนไม่ชื้น ก็จะช่วยให้บ้านประหยัดพลังงานของเครื่องทำความเย็นลงได้ครับ
ในบ้านนั้นเราจะทำการประหยัดพลังงานได้อย่างไรนะฮะเมื่อกี้เราดูผนังแล้วตรงนี้ลองดูในส่วนของกระจกนะฮะ
ค่ะ กระจก
กระจกเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ในการเลือกใช้กระจกนะฮะอันที่หนึ่งเนี่ยเพื่อให้แสงภายนอกเนี่ยเข้ามาความสว่างเข้ามานี่เราก็จะลดปริมาณการใช้หลอดไฟได้อยู่แล้วนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อแสงเข้ามาความร้อนก็เข้ามาด้วยนะฮะทำยังไงเราจะลดปริมาณความร้อนที่จากภายนอกให้เข้ามาสู่อาคารเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกระจกพิเศษเขาเรียกว่า
เป็นนะคะ อืม ค่ะ
heat stop คือเป็นกระจกสองชั้นแล้วมีแก๊สอยู่ตรงกลางเรียกแก๊สอาร์กอนนะฮะซึ่ง
อืม
มีคุณสมบัติเป็นฉนวนที่จะลดความร้อนที่จะเข้าสู่อาคาร
กระจก Heat Stop จึงลดความร้อนที่จะเข้าสู่ภายในตัวบ้านได้กว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ภายในห้องยังสามารถได้รับแสงสว่างจากภายนอกได้เช่นเดิม แต่นอกเหนือจากกระจก Heat Stop แล้วก็ยังมีกระจกอีกหลายประเภทที่ช่วยลดความร้อนที่เข้าสู่ตัวบ้านได้เช่นกัน เช่นกระจกตัดแสงที่ช่วยลดความร้อนได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือกระจกติดฟิล์มกรองแสงที่สามารถลดความร้อนได้สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับชนิดของฟิล์มครับ คุณผู้ชมครับ ที่อาคารอนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ มีการจำลองให้ได้เห็นถึงโครงสร้างต่างๆของการสร้างบ้านประหยัดพลังงาน เพื่อเป็นตัวอย่างให้ได้นำไปใช้ในการสร้างบ้านได้จริงๆเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีการจำลองตัวอย่างบ้านจริงๆไว้ให้ได้ดูกันอีกถึงสองหลัง แบบแรกเราเรียกกันว่าบ้านแบบพาสซีฟ คือบ้านที่มีการออกแบบโดยมุ่งเน้นการประยุกต์ใช้ระบบธรรมชาติรอบบ้าน มาช่วยสร้างความน่าสบายให้กับคนในบ้านทั้งการให้อากาศพัดผ่านต้นไม้ใบหญ้า เพื่อนำเอาอากาศเย็นเข้ามาโดยไม่ต้องพึ่งพาระบบปรับอากาศ การใช้แสงสว่างจากแสงนอกบ้านมากกว่าแสงจากหลอดไฟ แบบที่สองเราเรียกว่าบ้านแบบ active ซึ่งมักจะเป็นบ้านในเขตเมืองที่มีพื้นที่จำกัด ไม่สามารถใช้ธรรมชาติมาสร้างความสบายได้มากนัก ต้องใช้พลังงานมาสร้างความน่าสบายให้กับผู้อยู่อาศัยเป็นหลัก เช่น การมีระบบปรับอากาศเพื่อสร้างความเย็น การใช้แสงจากหลอดไฟมากกว่าแสงจากภายนอก
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยไปเลือกใช้ไปปรับใช้ให้เข้ากับที่บ้านของตัวเองค่ะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณผอ.มากเลยนะคะ ที่ให้ความรู้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับยินดีครับ
หลังจากที่ได้ดูตัวอย่างกันไปแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าตามคุณต่ายไปดูของจริง บ้านจริงๆ ที่นำเอาหลักการของบ้านประหยัดพลังงานไปใช้จริงกันครับ
ช่างคิด ช่างสังเกต
คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะไต่ก็มาถึงบ้านประหยัดพลังงานของศาสตราจารย์ดรสุนทรบุญญาธิการแล้วค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายอาจารย์ด้านในกันค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านที่ประหยัดพลังงานต้องเริ่มต้นจากอะไรบ้างคะ
ถ้าพูดถึง concept หรือปรัชญาบ้านประหยัดพลังงานต้องบ้านที่ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
อืม
นะครับ ใช้พลังงานน้อยแต่ไม่สูญเสียความเป็นส่วนตัวหรือไม่สูญเสียความสุขสบายคือต้องไม่เอาเปรียบชาวบ้านคือว่าพูดง่ายๆก็คืออยู่แล้วสบายสุดๆนะครับ
อืมไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายคุณภาพชีวิต
อื
และที่สำคัญถ้ามองในโลกแห่งอนาคตคือบ้านที่ต้องทำให้
ม
แก้ปัญหาสภาวะ
โลกร้อน
โลกร้อนหรือหาทางลดโลกร้อนผมว่าฝนตกเดี๋ยวเราไปคุยข้างในดีไหมครับ
ดีเลยค่ะไปค่ะ
ครับ ครับ เนี่ยตายถ้ามองไปตรงนี้เรามีเนินดินพอลมที่เขาพัดผ่านเนินดินอุณหภูมิผิวหญ้าเนี่ยเย็นกว่าอุณหภูมิอากาศเยอะเลยเย็นในเรื่องของลมแต่ว่าการที่หญ้าเย็นได้ในหญ้าต้องชื้นอุณหภูมิอากาศบ้านทั่วไปรอบๆบริเวณนี้อาจจะถึงสามสิบเก้าองศามนุษย์ได้ต้องการอุณหภูมิประมาณยี่สิบห้าเอาสามสิบเก้าตั้งลบด้วยยี่สิบห้าก็เหลือสิบสี่องศาแต่ที่นี่ใต้ต้นไม้เราอยู่ที่ประมาณสามสิบสองถ้าเอาสามสิบสองตั้งเหลือลบยี่สิบห้าก็ต่างกันแค่เจ็ดองศาฉะนั้นสภาพแวดล้อมที่นี่เย็นกว่าทั่วๆไป
ใช่ไหมคะ อืม เย็นกว่าปกติหลังอื่นๆค่ะ
เทคนิคการทำก็คือมีต้นไม้กรองชั้นบนกรองแสงไม่ให้โดนให้แสงลงมาให้แสงเล็ดลอดมานิดเดียวพอให้หญ้าพวกมาเลพวกนี้ขึ้นพอน้ำระเหย
ค่ะ
อุณหภูมิผิวหญ้าก็เย็นแล้วก็ ลมก็พัดเอาความเย็นเนี่ยไปโอบล้อมบ้านเราพอได้สภาพแวดล้อมที่เย็นดีแล้วเอาบ้านไปตั้งในสภาพแวดล้อมที่เย็นบ้านก็เลยไม่ร้อน
อื
นั่นคือการปรุงแต่งสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม
ม
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าสภาพแวดล้อมรอบบ้านมีอุณหภูมิที่ไม่สูงมากนักเครื่องปรับอากาศก็จะไม่ต้องทำงานหนักในการลดอุณหภูมิลงเพื่อทำให้เรารู้สึกสบายที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอันหมายถึงค่าไฟที่จะประหยัดลงนั่นเองครับนอกจากนี้หากเราเข้าใจเรื่องของทิศทางแดดและลมก็จะทำให้เราสามารถเลือกใช้ประโยชน์และป้องกันได้อย่างถูกต้องนะครับ ปกติแล้วบ้านเรือนจะได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ทางทิศใต้หรือแดดอ้อมใต้เป็นเวลา แปดถึงเก้า เดือนด้วยมุมกระทำของดวงอาทิตย์ต่อพื้นโลกในมุมต่ำจึงทำให้การป้องกันแสงแดดทำได้ยากทางออกหนึ่งก็คือการใช้โครงสร้างของตัวบ้านเป็นอุปกรณ์ในการบังแดดโดยการสร้างระเบียงทิศใต้ให้ยาวออกจากตัวบ้านเพื่อใช้บังแดดนั่นเองครับนอกจากแดดยังมีลมประจำหรือลมมรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยจากทิศเหนือและทิศตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงฤดูร้อนกับฝน และจะพัดจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือในฤดูหนาว ดังนั้นการวางผังบ้านและทิศทางตำแหน่งช่องหน้าต่างเพื่อระบายความร้อนในบ้าน จึงต้องคำนึงถึงทิศทางและกระแสลมเหล่านี้เป็นสำคัญนะครับ
เข้ามาแล้วเรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
น้องตายนี่น่ารักมากเลยเข้ามาแล้วปิดประตู
ค่ะ ปิดประตูด้วย
ประตูตัวนี้เป็นประตูสำคัญมาก เราเรียกว่า air lock
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นตัวที่ปรับสภาพอากาศจากข้างข้างนอกสู่ข้างใน
อ๋อ
พวกยุงพวกแมลงพวกฝุ่นก็ถูกกักเก็บไปข้างนอกพอเข้ามาปั๊บก็ไปอีกบรรยากาศนึงเพราะในบ้านนี่เราควบคุมทั้งความร้อนและความชื้น
อืม ค่ะ
ถูกไหมความร้อนก็คุมความชื้นตาจะรู้สึกอุณหภูมิขณะนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศา
ยี่สิบห้าองศา
เย็นสบาย แต่ที่สำคัญกว่านี้ก็คือหลังนี้เนี่ยเราใช้แสงธรรมชาติหมด
ค่ะ
นะฮะกระจกเนี่ยเป็นกระจกที่เราคุยว่าต้องตัด ยู วี
ตัด ยู วี แต่สามารถแสงผ่านได้
ให้แสงผ่านได้และสะท้อนรังสีอินฟราเรดซึ่งเป็นความร้อนพูดง่ายเอาเฉพาะแสงเข้ามาแสงที่นี่ก็เป็นแสงที่จ้าแต่เย็น
อืม
เป็นแสงที่ไม่ทำลายผิวพื้นชั้นล่างของบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นบ้านประหยัดพลังงานเนี่ยเราอาจจะต้อง
ใช้วัสดุอะไรเอ่ย
ใช้ ใช้วัสดุที่ทำให้ ความเย็นที่มันกักเก็บในพื้นเนี่ยมาใช้งานได้
กระเบื้องที่ปูนี่ใช้เป็นกระเบื้องอะไรอะคะธรรมดาเลยใช่ไหมคะ
กระเบื้องธรรมดานี่ครับกระเบื้องธรรมดานะแต่พื้นเราเนี่ยกันร้อนแล้วกันชื้นแล้วนะ
อืม อยู่ข้างล่าง หมายความว่าถ้าเกิดว่าบ้านของเราเนี่ยปูพื้นที่สามารถกันความร้อนได้ดีแล้ว เราจะใช้พื้นผิวบนสุดเนี่ยเป็นวัสดุอะไรก็ได้ใช่ไหมคะค่ะ
ได้ใช่แล้วไปห้องนอนห้องอะไรอยู่ชั้นบนก็ปูเป็นพื้นไม้แล้วถ้ามันเย็นก็จะปูเสื่อหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อ คุณผู้ชมค่ะมันโรแมนติกมากเลยค่ะนึกว่าอยู่มาลดีฟ
เออเป็นเป็น เป็นบรรยากาศที่
<laughs> ถ้ามีปลาฉลามว่ายอยู่ข้างล่างนี่หนูจะนึกว่าหนูอยู่มาลดีฟเลยทีเดียว
ครับเราสร้างสรรค์บรรยากาศพอโลกแห่งอนาคตเนี่ยเรื่องของคุณภาพชีวิตและบรรยากาศเนี่ยสำคัญมากนั้นสถาปนิกก็ต้องเข้าใจเรื่องของการใช้แสงสีที่เราใช้สีฟ้าเนี่ยให้มันมีสีเหมือนน้ำแต่ข้างในเนี่ยเราควรจะเป็นเน้นสีอ่อน
อืม ค่ะ สีอ่อน
เพราะว่าพอการสะท้อนแสงทำให้เรารู้สึกสว่างไสวขึ้น
การเลือกใช้สีก็มีส่วนช่วยประหยัดพลังงานได้นะครับ จากหลักการสะท้อนของสี สีอ่อนจะมีคุณสมบัติสะท้อนแสงแดด และลดการดูดกลืนความร้อนได้มากกว่าสีเข้ม สีผนังภายนอกที่สัมผัสกับแสงแดด จึงควรเลือกใช้สีโทนอ่อน เช่น สีขาวหรือสีครีมครับ สีเข้มเช่น สีดำ สีเทาแก่ สีน้ำตาลแก่ จะมีการดูดกลืนรังสีความร้อนไว้ในปริมาณที่สูง ทำให้เกิดความร้อนสะสมสูงบ้านจึงอาจร้อนมากกว่าปกติได้ และการทาสีภายในอาคารด้วยสีอ่อนก็จะช่วยสะท้อนแสงสว่างภายในห้อง เพิ่มความสว่างภายในบ้าน ทำให้ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟจำนวนมาก ซึ่งก็จะช่วยลดการใช้พลังงานครับ
นี่ครับ อันนี้คือห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ก็มีขนาดไม่ได้ใหญ่มากประมาณห้าเมตรคูณห้าเมตรห้าสิบแต่เข้ามาในห้องจะรู้สึกเงียบ
ค่ะ อืม
ข้อดีจะพบว่ามันมีแสงรอบทิศ
แสงที่เหมาะสมในห้องนอนเนี่ยมันควรจะมีปริมาณแค่ไหนถึงจะดี
ตอนกลางคืนเนี่ยเราไม่ต้องการแสงเลย
ไม่เอาเลย
ถ้ามีแสงก็น้อยมากๆแล้วส่วนมากควรจะเป็นแสงที่ตกกระทบที่พื้นอยู่ในหลืบอยู่ในอะไรอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
อ๋อ
แอร์เนี่ยต้องเป่าอย่างนี้นะครับเป่าที่เท้าเท่านั้น
เป่าเท้า
ไม่ใช่เป่าเข้าหาหน้าคือเรานอนเนี่ยเป่าวนที่เท้า
อืม
และแอร์ต้องเป็นแอร์ที่เบาบางที่สุดคือเกือบไม่มีการเคลื่อนไหวเลยเพราะตอนเรานอนเนี่ยร่างกายเราใช้พลังงานน้อยมาก นะครับแต่ว่าเย็นเพียงพออุณหภูมิประมาณยี่สิบห้าองศาใช้ผ้าห่มบางๆ
ค่ะ อืม
อันนั่นแน่คุณตายมาแอบอู้อยู่ตรงนี้นี่เองดูท่าทางจะสบายไม่ใช่น้อยเลยนะครับเนี่ยสงสัยคุณต่ายกำลังอยู่ในภาวะน่าสบาย หลายๆคนมักจะนึกว่าสภาวะที่ทำให้เราสบายก็คืออากาศไม่ร้อนเท่านั้นซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่นะครับสภาวะน่าสบายขึ้นอยู่กับสามสิ่งนั่นก็คืออุณหภูมิที่พอเหมาะแรงลมที่กำลังดีและความชื้นที่มีไม่มากนะครับสภาวะน่าสบายที่อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งตัวเลขนี้ได้ใช้เป็นมาตรฐานในการออกแบบและก่อสร้างอาคารบ้านเรือนที่ทำให้ผู้อยู่อาศัยมีความสบายมากที่สุดและสามารถประหยัดพลังงานไปพร้อมๆกันด้วยโดยแต่ละประเทศก็จะมีตัวเลขที่แตกต่างกันไปนะครับและสำหรับประเทศเขตร้อนเช่นเมืองไทยของเรานี้หากมีการออกแบบบ้านอย่างเหมาะสมมีความร่มรื่นอยู่แล้วเย็นสบายก็สามารถสร้างสภาวะน่าสบายได้แล้วล่ะครับ
ช่างคิด ช่างสังเกต
ก่อนหน้านี้เรามักจะได้ยินว่าให้เอ่อปิดไฟให้ใช้เครื่องไฟฟ้าที่ประหยัดไฟอันนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเอ่อแก้ปัญหาที่แบบว่าปลายเหตุแล้วจริง
เบสิกมากๆ ทีนี้ทีนี้ถ้าถ้าจะพูดถึงอีกขั้นหนึ่งทีนี้แล้วถามว่าแล้วคนที่เขามีบ้านอยู่เดิมเขาจะทำยังไง
ๆใช่ ใช่ค่ะ
ผมต้องทำตัวเป็นเหมือนหมอบ้านเนี่ยแล้วดูว่าบ้านตรงนั้นมันป่วยอะไรถูกไหมครับ
ค่ะ
เช่นไปดูโอ้หลังคาเขากันความร้อนไม่ได้เลยก็ต้องหาทางกันความร้อนให้เขาเพราะตัวหลังคาอย่างเดียวนี่ประมาณ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานปรับอากาศตัวหลังคา
ถือว่าช่วยได้เยอะแล้วแหละสามสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าช่วยได้เยอะแล้ว
เยอะแล้ว ครับ แล้วต่อไปก็เรื่องผนังนะผนังตัวนี้มันป่วยยังไง
ค่ะ
ผนังด้านตะวันออกด้านตะวันตกด้านเหนือด้านใต้ไม่เหมือนกัน
อืม
เราก็ต้องแก้ที่ผนังผนังที่ใช้ส่วนมากเราไปพลาดตรงผนังด้านตะวันตกตะวันตกเฉียงใต้ด้านใต้เนี่ยนะครับมันโดนแดดจัดก็ใส่ฉนวนกันความร้อนเข้าไปภายนอก
มันไม่ได้ยากใช่ไหมคะ
ไม่ได้ยากเลยไปปะข้างนอกตารางเมตรไม่ถึงพันบาท
อืม ปะด้านนอก
ปะด้านนอกข้างในไม่ยุ่งเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วพอเสร็จแล้วถ้ายังยังต้องการดีกว่านั้นต้องการที่จะตัด ยู วี ตัด ตัดรังสีอุลตราไวโอเลตก็เปลี่ยนกระจกนะตกลงเราแก้ที่หลังคาเราแก้ที่ผนังเราแก้ที่กระจก
เปลี่ยนกระจกอ๋อ หลังคาผนัง กระจก
ถ้ายังมีเงินเหลือนะครับแก้ที่พื้นอีกที
ค่ะ อ๋อ
ปรับปรุงพื้นทำใหม่ซะ
ที่พื้นต้องแก้ยังไงคะอาจารย์คะ
นะ ก็คือหาทางทำพื้นที่มันไม่ดูดซับความร้อนความชื้นแล้วมีฉนวนอาจจะเทโฟมผสมกับคอนกรีตปะเข้าไปแล้วนี่ปะเข้าไปแก้ไขได้อีกขั้นหนึ่งอย่างที่บ้านหลังนี้ทำถ้ายังมีแรงเหลือเราก็ไปปลูกต้นไม้อย่างถูกวิธีแต่ส่วนมากคนก็ชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วเพียงแต่เราปลูกไม่ค่อยถูกวิธีแล้วปลูกถูกวิธี
อ๋อ อืม ค่ะ
ถึงเวลาเดือนเมษายนเดือนมีนาซึ่งไม่มีน้ำลดก็ปล่อยไม้แห้งไม่มีใบแดดก็เข้ามาเต็มที่ทำไมเราไม่เอาน้ำท่วมน้ำใช้ไปรีไซเคิลแล้วก็
อืม
ปล่อยเป็นสปริงเกอร์สเปรย์เขาก็จะได้ชุ่มฉ่ำแทนที่เขาจะผลัดใบในฤดู
อืม
เมษายนหรืออะไรเขาอาจจะ delay การผลัดใบหรือเลือกต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบในเดือนหน้าร้อนก็ช่วยได้
อืม
หญ้าในสนามก็มีการคลุมดินก็อาจจะต้องเอา น้ำส้วมนี่แหละดีที่สุดแล้วครับเป็นน้ำใช้
เป็นปุ๋ยด้วย
เป็นปุ๋ยด้วย
จากที่ฟังที่อาจารย์บอกเนี่ยเอ่อเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ถึงขั้นต้องซื้อที่แล้วปลูกสร้างบ้านใหม่
ก็ถ้ามีของเก่าอยู่แล้วของเก่าปรับปรุงอยู่แล้วถ้าปรับปรุงอย่างที่ผมว่าเนี่ยอย่างน้อยก็ประหยัดพลังงานได้เกิน
สามารถปรับปรุงก็ได้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่า
เหลือไม่ถึงครึ่งเหลือไม่ถึงครึ่ง
work แล้วนะคะอาจารย์คะ
ก็ดีมากแล้ว
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์คะแต่ได้ความรู้มากมายเหลือเกินเกี่ยวกับบ้านประหยัดพลังงานไม่ว่าจะเป็นบ้านที่กำลังจะปลูกใหม่หรือว่าบ้านที่มีอยู่แล้วแล้วทำให้ save พลังงานประหยัดพลังงานนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ต่ายพามาดูบ้านประหยัดพลังงานแบบนี้นะคะไม่ได้หมายความว่าคุณผู้ชมต้องถึงขั้นซื้อที่ปลูกบ้านใหม่นะคะเราสามารถนำสิ่งที่บ้านประหยัดพลังงานนี้เนี่ยมีมาปรับใช้กับบ้านที่เราอยู่ได้นะคะเริ่มต้นจากสิ่งแวดล้อมรอบบ้านนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะปรับภายในบ้านเนี่ยนะก็เริ่มจากฉนวนกันความร้อนที่เราสามารถเอามาใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องทุบกำแพงนะคะแค่นี้เนี่ยก็จะสามารถช่วยประหยัดพลังงานได้เยอะแล้วคุณผู้ชมก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะเพียงแต่ว่าเราจะต้องรู้จักสังเกตแล้วก็เอามาปรับใช้ให้ถูกต้องเท่านั้นเองวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการช่างคิดช่างสังเกตนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมเคยไปเยือนบ้านทรงไทยไหมครับ สังเกตกันไหมครับว่าบ้านทรงไทยมักจะมีลมเย็นสบายตลอดเวลา ที่เป็นเช่นนั้นเป็นผลมาจากการวางผังและการออกแบบตัวเรือน มักมีระเบียงและชานเล่นระดับสูงต่ำ เน้นในเรื่องของความโปร่งโล่ง ให้แสงและลมเข้าได้ ส่วนของหลังคาบ้านทรงไทยจะถูกออกแบบให้สูงโปร่ง และไม่นิยมทำฝ้าเพดาน ส่งผลให้การถ่ายเทความร้อนทำได้ดี เนื่องจากอากาศร้อนจะลอยขึ้นไปอยู่ในช่วงของหลังคา